ต่อไปว่าบัดนี้ก็ชนเหล่าใดมีความตรึกมีความวิตกคิดขึ้นมาว่าในอนาคตกาลจักมีหรือไม่หนอ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไม่ประสงค์จะให้สาวกทั้งหลายได้ลาภจึงตรัสอย่างนี้คือพระองค์เนี่ยต้องการให้สาวกอยู่แบบแห้งแล้งกันดารยากจนอดอยากอดอดมากๆใช้ผ้าผุผุเปื่อยๆฉันอาหารบูดๆเน่าๆหากุฏิก็ไปอยู่ที่มดแดงเยอะหรือว่ายังไงหรือว่าไปฉันแต่น้ำเยี่ยวน้ำปัสสาวะเท่านั้นทำไมพระองค์ยังห้ามแล้วห้ามอีกอุ้ยขัดขวางความสุขเราไปหมดเลยยังไงนะพระภิกษุบางรูปเขาว่างั้นนะอุ้ยขวางความสุขเราไปหมดเลยว่างั้น ที่พระองค์แสดงอย่างนั้นเนี่ยนะเพราะพระองค์ประสงค์ต้องการให้ได้ลาภที่ยิ่งกว่านี้คือพระองค์ไม่ได้ปฏิเสธลาภแต่พระองค์ต้องการให้ได้ลาภที่เป็นลาภานุตริยะต้องการให้ได้ลาภที่มันดีกว่าเพราะมามัวแต่ติดกับอะไรเนี่ยนะมาติดแต่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยนะ พระพุทธดำรัสที่บอกว่า ตถาคตมีความอนุเคราะห์คือมีใจกรุณามีความเอ็นดูมุ่งหวังเกื้อกูลในเธอทั้งหลายว่าด้วยเหตุอะไรหนอด้วยอุบายอะไรหนอสาวกทั้งหลายจึงจะเป็นธรรมทายาทเป็นเจ้าของส่วนแห่งธรรมไม่เป็นอมิตรทายาท อธิบายอีกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นนักบวชหลายร้อยจำพวกเป็นต้นว่าภิกษุภิกษุณีสัมมเนรสัมมเนรีสิกขมนาในอดีตกาลคือในพระพุทธเจ้าองค์กร ไปดูนะใน ลักขณะสังยุตลักขณะสังยุตสังยุตตนิกายนิทานวรรคแล้วก็ในจตุถปาราชิกในวินีตวัตถุตัวอย่างที่พระมหาโมคคลานะเห็นเปรตเห็นเปรตอะไร เช่นเปรตของภิกษุที่ตัวนี้เป็นภิกษุละแต่ว่าผ้าเนี่ยเป็นเปลวไฟนี่ลุกท่วมเนี่ยนะภิกษุณีที่มีจีวรเปลวไฟลุกท่วมสัมมเนรสัมมเนรีสิกขมนาจีวรที่ห่มอยู่เนี่ยก็จีวรนี่สีมันคล้ายๆไฟอยู่แล้วใช่ไหมถ้ามันเป็นความร้อนอะไรจะเกิดขึ้นไฟลุกท่วมหมด พระมหาโมคคลานะท่านเห็นภิกษุภิกษุณีสัมมเนรสัมมเนรีสิกขมนาเหล่านั้นถูกไฟไหม้ลุกท่วมในชาติที่เกิดเป็นเปรตอย่างนั้นท่านก็ยิ้มยิ้มว่าเราพ้นแล้วจากสภาพแบบนั้นโอ้ยสัตว์เหล่านี้ก็ยังมีอยู่เนาะท่านก็เลยยิ้มขึ้นมาด้วยหสิตุปาทจิตพระลักษณะก็ถามบอกว่าไปถามต่อหน้าพระพุทธเจ้า พระองค์ก็บอกว่าพระภิกษุทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะในอดีตชาติเป็นปาปะภิกษุเป็นภิกษุที่ประกอบด้วยบาปบาปยังไงบาปก็คือหนึ่งบิดเบือนคำสอนประเด็นที่สองก็คือปฏิบัติโดยความทุศีลเป็นต้นการปฏิบัติตัวเหล่านั้นทำให้ท่านเหล่านั้นหมกอยู่ในนรกหนึ่งพุทธันดร แล้วก็เพิ่งพ้นจากนรกไม่นานนี่แหละเพิ่งมาเป็นภิกษุถูกไฟลุกท่วมเป็นเปรตก็ยังไฟมาลุกไหม้อยู่นั่นอีกนั่นแหละ นะก็ไปอบายเป็น โอ้เป็นพุทธันดรเนี่ยนะไม่รู้กี่ล้านปีเพราะเห็นแก่เหยื่อเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะก็เหมือนอะไรนะเหมือนกับ เห็นแก่เหยื่อเล็กๆน้อยๆก็เลย ถูกเผาอยู่ในนรกตั้งนานเพราะความที่พระองค์เนี่ยเห็นนักบวชในอดีตในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนที่ปฏิบัติทุศีลแล้วก็หมกไหมอยู่ในอบายทุคติวินิบาตนรกพระองค์จึงไม่ต้องการให้สาวกของพระองค์เนี่ยเป็นอย่างนั้นไม่อยากให้ไปเห็นแก่อะไรนะเห็นแก่สุขเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ ก็เหมือนอย่างว่าอุปมาเปรียบเหมือนว่าถ้าหากว่ามีพ่อแม่เนี่ยนะพ่อแม่ที่รักลูกหวังดีกับลูกลูกไม่ยอมไปเรียนหนังสือไปหาเก็บเศษแก้วเศษขวดแล้วไปขายได้วันละ 3-4 บาทเนี่ยนะพ่อแม่จะดีใจไหม ลูกเอ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นเลยมันไม่ได้ดีจริงอะไรหรอกนี่ก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าเนี่ยนะหวังดียิ่งกว่าพ่อแม่เป็นร้อยเท่าหมื่นเท่าล้านเท่า เพราะพระองค์ไม่ได้หวังแต่ประโยชน์โลกนี้เท่านั้นพระองค์ยังหวังประโยชน์โลกหน้าขณะเดียวกันพระองค์ก็ยังหวังประโยชน์อย่างยิ่งคือการทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ แม้แต่ผู้ที่ปฏิบัติผิดปฏิบัติเสียหายในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนก็มีแม้แต่พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ของเราก็มีนักบวชที่เป็นสาวกของพระองค์ในศาสนานี้ก็ใคร พระเทวทัตจริงๆพระเทวทัตที่ทำชั่วทั้งหมดเนี่ยเพราะถูกลาภสักการะครอบงำนะ ผู้ที่ทำชั่ว ก็ไปสู่อบายทุกขติวินิบาตก็อบายภูมินี่ก็เต็มไปแล้วนะไม่ต้องไปช่วยเพิ่มยุงให้มันมากขึ้นหรอกอันนั้นไม่ต้องไปอยู่ไปเพิ่มที่นรกให้นรกมันมากกว่าเก่าหรอกเพราะผู้ที่หนักใน อามิสหนักในจีวรหนักในอาหารหนักในที่อยู่อาศัยหนักในลาภสักการะชื่อเสียงคำยกย่องสรรเสริญผู้ที่หนักในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจิตใจที่หมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้นในที่สุดก็น้อมไปเพื่อความทุศีลจนได้น้อมไปเพื่อความปฏิบัติเลวจนได้ไม่ปฏิบัติตามธรรมตามวินัยในที่สุดก็เป็นผู้ประทุษร้ายสิกขาเป็นผู้ประทุษร้ายตัวเองนั่นแหละผู้ทำบาปทำอกุศลในที่สุดก็ไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกเสียชาติเกิด มีพระภิกษุรูปหนึ่งท่านคุยกันว่า เนี่ยนะถ้าเราศึกษามาอย่างนี้แล้วตกนรกแล้วที่เราเรียนไว้ไปอยู่ที่ไหนหมดกันนี้น่าเสียดายเนาะว่างั้นมันทำยังไงชาตินี้ให้มันพ้นนรกก่อนแล้วค่อยว่าอีกทีหนึ่งว่างั้นเพราะฉะนั้นก็ยังไงยังไงให้มันปิดอบายไว้ก่อนนะถ้าไปสู่อบายอยู่ในอบายยาวจนถึงพระศรีอานมาเราจะอยู่ยังไงกันกันนี้ พระศรีอานไม่รู้จะสงเคราะห์เรายังไงเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นยังไงยังไงปฏิบัติยังไงก็อย่าเพิ่งไปอบายทุกขติวินิบาตนรกถึงยังไม่ได้บรรลุมรรคผลก็ค่อยยังชั่วหน่อยใช่ไหมโอ้ยถ้าไปอบายแล้วก็จบเลยคันนี้ พันก็การศึกษาการปฏิบัติธรรมอย่างไรก็ กำหนดทิศทางให้มันดีๆให้มันแม่นๆหน่อยนะไม่งั้นนี่ก็ลงไปลงมาก็เหมือนในทะเลแล้วคันนี้หันไปทิศไหนก็มืดไปหมดเลย พันผู้ที่ศึกษาปฏิบัติเพื่อลาภเพื่อปัจจัยสี่เพื่อสักการะชื่อเสียงสรรเสริญนั้นจึงเสียหายมาก แต่พระองค์นี่เห็นผู้ที่หนักในธรรม หนักในธรรมเคารพธรรมบูชาธรรมนับถือธรรม นับถือโลกุตระธรรมเป็นต้นเช่นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะพระอานนท์พระอนุรุทธะเป็นต้นกลับได้บรรลุคุณพิเศษบรรลุอะไรบ้างอภิญญา6วิโมกข์8ปฏิสัมภิทา4ท่านเหล่านี้เนี่ยได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะผู้ที่ตรัสรู้มรรคผลนิพพานตามที่พระพุทธเจ้าสอนดังกล่าวก็เป็นผู้ที่ถึงความพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงปรารถนาให้สาวกเหล่านั้นหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิงจากอบายภูมิเพราะถ้าบรรลุเป็นพระโสดาบันไปแล้วนะถ้าปฏิบัติภาคเพียรพยายามไม่เห็นแก่ลาภสักการะไม่เห็นแก่ปัจจัยสี่ปฏิบัติจนได้เป็นพระโสดาบันเมื่อเป็นพระโสดาบันอบายทุกอบายปิดหมดนรกกี่ร้อยขุมก็ปิดหมดเปรต12จำพวกปิดหมดเดรัจฉานสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์มีปีกไม่มีปีกสัตว์สองเท้าสี่เท้าสัตว์มากเท้าสัตว์ไม่มีเท้าปิดหมดเลยอย่างเงี้ยนะดีไหมตระกูลต่ำต้อยเป็นต้นเกิดในกลุ่มมิจฉาทิฏฐิเป็นต้นถูกปิดหมดเลยด้วยอำนาจของการบรรลุโสดาปัตติมรรคเพราะฉะนั้นจงมุ่งจงศึกษาปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งมรรคผลเถอะนั่นเป็นคุณธรรมที่พระองค์ประสงค์เพราะถ้าตรัสรู้สิ่งเหล่านี้แล้วก็จะไม่เห็นแก่เล็กไม่เห็นแก่น้อยเพราะถ้าเห็นแก่เล็กน้อยเหล่านี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้น เพราะถ้าเห็นแก่สิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยก็เป็นเหตุให้ไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรกไม่ใช่เป็นของดีจริงในที่สุดคือถ้าเราเห็นแก่เหยื่อแล้วเนี่ยนะอะไรจะเกิดขึ้น ก็เสียหายนะ เพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่า ตถาคตมีความอนุเคราะห์ในเธอทั้งหลายว่าทำอย่างไรเนาะสาวกของตถาคตจึงจะเป็นธรรมทายาทไม่เป็นอมิตรทายาท ก็ภิกษุผู้เห็นแก่ปัจจัยย่อมสิ้นเดชอับแสงระหว่างบริษัทสี่ คล้ายกับกหาปณะเกและคล้ายกับเถ้าถ่านที่ไฟดับแล้วฉะนั้นคือถ้าใครที่มีจิตใจหมกมุ่นในปัจจัยสี่ในลาภสักการะชื่อเสียงเนี่ยนะ บุคคลเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนกับอะไรก็เหมือนกับเงินปลอมเนี่ยนะกหาปณะเกก็คือเงินปลอมแบงค์ปลอมเนี่ยนะ ก็เหมือนกับถ่านไฟที่ไร้เปลวถ่านไฟที่ไม่มีเชื้อก็กลายเป็นก็จะบอกว่าโอ้ยดำปีเลยว่างั้นเถอะ ส่วนภิกษุผู้มีจิตหวนกลับปฏิวัติจิตถอยกลับจากปัจจัยสี่เป็นผู้หนักในไตรสิกขาเป็นผู้หนักในโลกุตระธรรมประพฤติครอบงำอามิตรคือไม่เห็นแก่อามิตรอยู่เนืองนิดย่อมมีเดชมีสง่าราศีคล้ายกับราชสีห์ผู้บรรลือสีหนาทอย่างนั้น ก็คือเป็นผู้พยององอาจในที่ทุกสถานแต่ถ้าหากว่าเห็นแก่อามิตรนะจ้องเลยนะแต่ถ้าเป็นผู้ไม่เห็นแก่อามิตรเนี่ยจะองอาจอยู่เสมอว่างั้น พระองค์จึงชี้แจงให้เข้าใจว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเป็นธรรมทายาทของตถาคตเถิดอย่าเป็นอมิตรทายาทเลยตถาคตปรารถนาให้เหล่าสาวกได้ลาภที่ประณีตกว่าเพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสด้วยความอนุเคราะห์ด้วยความกรุณาจริงๆด้วยความเอื้อเอ็นดูเนี่ยนะหาใช่ไม่ต้องการให้พระสาวกได้ลาภไม่ หมายความว่าไม่ได้ต้องการกำจัดลาภอะไรหรอกแต่ต้องการให้ได้ลาภที่ดีกว่าต้องการให้ลาภที่ประณีตกว่าต้องการให้ของดีจริงๆไม่ใช่ว่ามาเอาแต่ของเลวๆเนี่ยนะ